กุ้งพลอยเทียบภาพคู่น้องวีจิงานนี้รู้เลยลูกสาวสวยเหมือนใครเป็นสาวน้อยขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับน้องวีจิลูกสาวของพ่อศรรามเทพพิทักษ์นะครับ และที่แน่นอนนะครับหากใครติดตามอินสตาแกรมของคุณพ่อศรรามเนี่ยจะเห็นว่าศรรามนั้นนะครับอัปเดตความน่ารักของลูกสาวอยู่เสมอนะครับและล่าสุดอินสตาแกรมของกุ้งพลอยนะครับหรือติ๊กกนิษฐรินนะครับได้โพสต์ภาพเปรียบเทียบตนเองกับลูกสาวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าคิดถึงใจจะขาดรอแม่นะลูกรักแม่ต่อสู้อยู่ลำบากมากน่ารักมากรูปนี้แม่เฝ้ารอรูปและคลิปวีจิทุกวันจาก FC แม่ทุกวันนี้เมื่อไหร่จะมีรูปใหม่และคลิปใหม่มาให้แม่ดูแม่รักและคิดถึงลูกมากนะวีจิขอบคุณค่ะหลังจากที่กุ้งพลอยนะครับโพสต์นี้ออกไปนะครับก็มีชาวเน็ตมากมายมาส่งกำลังใจให้แม่ติ๊กนะครับเพราะรู้ว่าติ๊กกุ้งพลอยเนี่ยคิดถึงน้องวีจิมากๆนะครับโดยมีชาวเน็ตนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเหมือนแม่มากสงสารจังคงคิดถึงแม่มากแต่พูดไม่ได้เสียดายเวลาแม่กับลูกค่ะ ชาวเน็ตคนถัดมาเนี่ยก็บอกว่าเวลาดูน้องวีจิอยู่กับพ่อทีไรเนี่ยอยากให้แม่มาอยู่ด้วยจังเมื่อไหร่เนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันสักทีนะภาวนาขอให้ได้อยู่กับน้องวีจิเร็วๆด้วยค่ะโดยความคิดเห็นถัดมาบอกว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักนะเอ็นดูลูกสาวแม่กุ้งพลอย มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง